สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำเพจขึ้นมาเนาะวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาติดตั้งไฟที่อยู่ใต้เพจของเรานะครับ ไฟที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นไฟตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นไฟมะรุมนะ ผมซื้อมาความยาว 90 เซนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันจะยาวกว่าตัวเพจนิดนึงนะครับ ถ้าได้สัก 60 เซนจะพอดีนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นเพจที่แสงลอดขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆ วันนั้นเราได้ทำการเดินเพจไปแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นรูชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็เป็น AUX ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด LED นะครับ LED ที่อยู่ใต้เพจของเรานะครับ แล้วก็ในตู้ลำโพงนะ เราจะใช้ตัวเดียวกันก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนบอร์ดที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นบอร์ด GAM Audio 2.1 นะครับ กำลังขับ200 วัตต์นะ เป็นตัวแท้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราจะเรียกกันว่าบอร์ดฟ้านะครับ งานแท้จะมีคำว่า GAM Audio เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ของแท้เวลาจ่ายไฟเข้าจะไม่มีเสียงตุ๊บนะครับเพื่อนๆ จะมีฟังก์ชัน กดตรงนี้ได้นะครับ กดเพื่อหยุดเพลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น AUX แล้วก็บลูทูธนะครับ ในปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็เป็น volume นะครับ มีหลายคนที่ถามกันเข้ามานะครับว่าสวิตช์สีดำนี้ไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปรับความถี่เบสนะครับ เลื่อนไปด้านหลังเบสจะน้อย เลื่อนมาข้างหน้าเบสจะเยอะนะครับ ปรับตรงนี้เสร็จเราก็จะมาปรับตัวที่ตัวเบสตัวนี้ได้อีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงแหลม เป็น volume แหลม เบส volume เบสนะครับ สวิตช์ volume master นี่ฮะ ของแท้จะต้องกดได้แบบนี้นะครับ มีสกรีนบอกว่า GAM Audio นะครับ ด้านในนี้จะเป็นชิปใหญ่นะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดที่ไปจากผมนะครับ ผมจะมีสติกเกอร์แบบนี้ให้นะครับ เพื่อนๆ เป็นสติกเกอร์เป็นการรับประกันนะครับ ผมจะเขียนวันที่ไว้ให้เนาะ ก็กลับมาเข้าเรื่องกันครับ วันนี้เราก็มาต่อไฟใต้เพจกันนะครับ ผมได้ไฟมะรุมมาจะเป็น ความยาว 90 เซนนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ 90 เซนเขาจะยาวมากนะครับ ซึ่ง ม้วนกันแล้วมันก็จะยาวหน่อยครับ แต่ว่าผมจะไม่ตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆ เสียดายครับ ผมก็จะม้วนไว้ในนี้แหละฮะ ม้วนหลายๆรอบหน่อย นี่ครับเขาจะยาวมาก ยาว 90 เซนครับ ถ้าได้สัก 60 เซนจะพอดีนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเจอที่มีขายในร้านออนไลน์ก็ยาว 60 เซนนั่นแหละครับ พอดีก็เพื่อนๆก็ เอามาได้เลยฮะ ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ นึกภาพออกกันนะครับ การต่อของเรานะครับ การต่อของเราเนี่ยเราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ step down ตัวนี้นะครับ เพราะแรงจ่ายของเรานี่ตอนนี้คือ 21 โวลต์นะครับเพื่อนๆ 21 โวลต์เนี่ยไฟมะรุมของเราใช้แรงดันอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ จึงจะต้องลดกระแสลงมาเหลือ 12 โวลต์นะครับเพื่อนๆ สายนี้เป็นที่เราต่อกันไว้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นไฟจากแบตเข้าแบตเตอรี่นะ อันนี้ก็จะเป็น AUX นะครับ 2 เส้นนี้ยังไม่ได้ต่อเพราะว่า2เส้นนี้เนี่ยจะเอาไว้เข้าที่ตัวแอมนะครับ ตัวนี้ที่เราจะต้องแยกออกมาต่อนะครับ การต่อออกมานะครับ เราจะต่อออกมาจากสวิตช์ขา on นะครับ มา 1 เส้นนะครับ เพื่อที่จะมาเข้า step down นะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ จะต่อออกมาของจอดิจิตอลนะครับ ที่จะมาเข้าขั้วลบของ DC นะครับ เขาจะถึงกันอยู่นะครับ ผมก็มาเจาะเอาตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ขั้วลบกับขั้วบวกมา 2 เส้นแบบนี้นะครับ เมื่อเราปรับไฟให้ได้ 12 โวลต์นะครับ ไฟก็จะออกมา 2 เส้นนะครับ ก็จะมีบวกกับลบ บวกแล้วก็จะทำการนำเข้าไปจ่ายที่ขากลางของสวิตช์โยกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์โยกเอาไว้เปิดปิด LED นะครับ เราจะให้การโยกไปด้านบนเป็น on นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ ขาบนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ขาล่าง การโยก on จะอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ มันจะสลับกันนะครับ ถ้าโยกไปด้านบน เราก็จะต้องใช้ขาบนนะครับ ส่วนขาเข้าเราจะใช้ขากลางนะครับเพื่อนๆ เข้ากลางออกบนนะครับ เพื่อที่จะให้ คันโยกตัวนี้ on อยู่ที่ด้านบนนะครับ off on on นะครับ เราจะต้องใช้ขานี้นะครับ เขาจะสลับกันแบบนี้นะครับ เราจะให้มันโยก on เหมือนกันกับสวิตช์ power ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้วบวกที่ออกจาก step down นะครับ เราจะเข้าที่ขากลาง ขากลางเสร็จปุ๊บ เมื่อเราโยกสวิตช์ on ไฟจะออกจากขากลางนะครับ เมื่อเราโยกสวิตช์ on ไฟจะออกที่ขาบนนะครับ เราก็จะเอาขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ไปต่อเข้านะครับ หลอดจะยังไม่ติดนะครับเพื่อนๆ หลอดจะยังไม่ติดนะ เราก็จะต้องเอาขั้วลบที่เราเดินมาไว้เนี่ย ก็คือเราจะใช้สายนี้ครับ ผมได้ต่อไว้แล้วเนาะ ก็จะเข้าตรงนี้ ก็จะเป็นขั้วลบกับขั้วบวกเดินไปด้วยกันนะครับ แต่ขั้วบวกเนี่ยจะมีสวิตช์คอยคั่นกลางนะครับ โอเคนะ บวกนี่เราก็จะต่อ ขั้วลบเนี่ยเราจะต่อเข้ากับขั้วลบของหลอดเลยนะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ ไฟมะรุมเนี่ยสายของเพื่อนเนี่ยสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นขั้วบวก สีขาวเนี่ยมันจะเป็นขั้วลบของเพื่อนๆที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยเพื่อนๆต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ว่ามันเป็นสีอะไรนะครับขั้วไหนลบขั้วไหนบวกนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ สายเนี่ยมันจะยาว 90 เซนนะครับ ผมจะไม่ตัดออกนะครับเพื่อนๆ ผมจะม้วนไว้ในนี้นะครับ ให้มันหมด 90 เซนเลยนะครับ ผมไม่ตัดออกก็จะตัดทิ้งก็เสียดายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะม้วนไว้ในนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมใส่ท่อหดนะครับ กีสายบวกไปก่อนดีกว่า จะได้ง่ายครับ เติมตะกั่วครับ เพื่อง่ายต่อการปัดกีนะ เดี๋ยวเราจะใส่ท่อหดที่หลังนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกของสายไฟนะครับ เข้าที่ขาบนของสวิตช์นะครับ ถ้าเพื่อนๆตามไม่ทันย้อนดูใหม่ได้นะครับ ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้วใส่ท่อหดเข้าไปครับ มันจะมีกาวสองหน้าอยู่นะครับเพื่อนๆ ผมลอกกาวสองหน้าออกไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้แบบเนิร์ดๆหน่อยนะครับ มันทำให้ยากหน่อยนิดนึง เดี๋ยวผมจะจัดแบบนี้ หันหน้าหลอดเข้าด้านในนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้แสงส่องเข้าด้านในนะ หน้าหลอดจะอยู่ด้านในนะครับ เพื่อให้แสงสว่างทั่วถึงเราไม่ต้องตัดครับ เราใช้ให้หมดไปเลย เสียดายครับ ใช่เราเสียดาย ก็จะวนๆไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆ แค่มาทำวิธีการต่อเพื่อนๆดูนะครับ แต่การจัดเนี่ยเพื่อนๆเอาไปจัดเอาแบบตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดกาวลงไปนิดนึงนะครับ ตามจินตนาการเพื่อนๆนะครับ แค่ให้แสงมันลอดได้ก็พอนะครับ เพื่อนๆสายสั้นมันก็จะสวยกว่านี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้สายมันยาวนะ ก็วันนี้ก็มาเดินให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับจำเป็นจะต้องยิงกาวนะครับเพื่อนๆ เป็นทริคเล็กๆนะครับ ตรงนี้จำเป็นจะต้องยิงกาวนะครับ ปิดให้หมด หรือไม่งั้นต้องหาตัวครอบนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้ ลมมาตีตรงนี้แล้วมันจะมีเสียงนะครับ ตรงนี้มันจะมีเสียงนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ ต้องยิงกาวนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ยิงเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะยิงเหมือนกันนะฮะ ยิงไล่เลยครับ ยิงรอบฮะ ยิงเหมือนตัวนี้ครับ ยิงเหมือนสวิตช์ power เนี่ยนะครับ ยิงแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองต่อไฟกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้สายออกมา2เส้นแล้วเนาะ ก็จะเป็นสายบวกกับสายลบนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับอ๋อ ลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะต่อเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปรับไฟนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะต่อแล้วก็จ่ายไฟเข้าไปนะ ให้เพื่อนๆปรับไฟก่อนนะครับ ไม่งั้นพังนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าไปเนาะ ผมก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่ของผมตัวนี้นะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ on ครั้งแรกที่เราจ่ายไฟเข้าไปนะครับ หน้าจอจะโชว์เป็นไฟขาเข้านะครับ คือตอนนี้แบตเตอรี่ลูกนี้มีไฟ 20 โวลต์นะครับ เมื่อเรากดปุ่มตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะบอกเป็นไฟขาออกนะครับ ตอนนี้ไฟขาออกอยู่ที่ 4.7 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู 4.7 นะครับเพื่อนๆ ในจอก็ 4.7 นะครับนี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการปรับนะครับ เราก็ต้องการที่ 12 โวลต์นะครับ เราจะปรับตามเข็มนาฬิกานะ เพื่อนๆดูนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ปรับไปที่ 12 โวลต์นะครับ เพราะว่าไฟมะรุมเราใช้ไฟ 12 โวลต์นะ นี่ครับ 12 โวลต์แล้วนะครับ พอเราได้ 12 โวลต์เสร็จปุ๊บเราจะปิดครับ สาย 2 เส้นที่เราเดินไว้นะครับ จ่ายสายลบ สายบวก เดี๋ยวเราจะทำการเปิดนะครับเพื่อน ไป 1 2 3 เปิดสวิตช์ LED โชว์นี่ครับเพื่อน ปิดไฟเพื่อนๆดูครับ เป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับ โอเคไหม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะ ปิด เปิด นี่นะครับเพื่อนๆ เอาหงายออกมาดูซิว่ายังไง นี่ครับเพื่อนๆ ครับการต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ดัดแปลงเอานะครับเพื่อนๆ การใส่ลงไปในตู้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะ ยังไงคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ